เขาก็เกาะพี่กินอยู่แล้วนี่
นี่ทำไมคุณต้องพูดแบบนั้นนะฮะพ่อผมแก่แล้วได้กินได้นอนแบบนี้ก็ดีใจสิไม่ใช่ไปใช้เขาสักหน่อย นี่ทำไมต้องถอนหายใจด้วยอ่ะ
ก็ พ่อของพี่อ่ะเขาตบฉันเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยรอยแดงบนหน้าฉันเนี่ย
พ่อยังไม่ได้หลับ ได้ยินหมดแล้ว ใครกันแน่ที่โกหก พ่อยังไม่ได้แก่จนถึงขั้นจำไม่ได้ว่าทำอะไรลงไป นี่อย่าคิดจะมาใส่ร้ายหรือทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยกดีกว่า
นี่ ถ้าพ่อผมบอกไม่ได้ตีผมว่าคุณก็พอเถอะนะแนท
พอได้ยังไงอ่ะยังไงเรื่องนี้ฉันก็ไม่ยอม
แล้วก็กลายเป็นว่าพ่อเป็นคนผิดอีก นี่ปัน แกจำไว้เลยนะ สักวันหนึ่งพ่อกับแกเนี่ยจะกลายเป็นศัตรูกันเพราะอีนางผู้หญิงคนนี้
พี่ปั่นพี่เห็นไหมพ่อพี่อะแ